Channel หนาวอากาศเริ่มหนาวค่ะลมแรงดูดิคะ ดูดิ <laughs> ลมแรงมากเลย อากาศเริ่มเย็นแล้ว ถ้าไม่มีลมก็ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ถ้ามอมีลมแล้ว หนาวเลยนะคะเนี่ย คนเยอะมาก สวัสดีค่ะ เดี๋ยว เดินเลาะกันเลยค่ะ มาเดินเลาะกันเลยโอ้ย ข้าวแสบอยู่ไหนไม่รู้เนาะ เราจะถ่ายตรงๆก็คนติดแต่ จะถ่ายใกล้ๆก็ไม่ได้นะคะ ต้องถ่ายไกลๆหน่อยนะคะ เด็กเยอะ ส่วนมากจะเป็น ครอบครัวนะคะ พาลูกพาหลานมาเที่ยว เพราะญี่ปุ่นเขาจะให้ความสำคัญกับครอบครัว โดยเฉพาะลูกหลาน ที่กำลังเติบจะเจริญเติบโตเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญ เขาจะพาเที่ยวทุกวันหยุดค่ะ เสาร์อาทิตย์หยุดพ่อแม่จะเอาเวลาตรงนี้ให้ลูกเลยนะ ลูกอยากไปไหนก็จะพาลูกไป เด็กญี่ปุ่นถึงเวลาโตมาเรียนจบมหาลัยมาปุ๊บเนี่ย ทุกคนจะทำงานทันที ทุกคนจะทำงานเอาตัวรอดกันทันทีเลยนะ ก็จะไม่มีว่าต้องมานั่งพึ่งพ่อพึ่งแม่อีกนะ ญี่ปุ่นจะไม่มี คือเรียนจบคือหน้าที่คุณทำงานเลี้ยงตัวเอง นี่คือญี่ปุ่น ตอนวัยเด็กเขาก็จะเล่นกันเต็มที่ วัยเด็กเขาจะเล่นกันเต็มที่ ใช้ชีวิตวัยเด็กให้เต็มที่ ตอนวัยเรียนก็เรียนเต็มที่ ไปเติบโตเรียนจบก็ทำงานเต็มที่นี่คือคนญี่ปุ่น ก็จะมีคุณภาพเยอะนะคะ คนญี่ปุ่นเนี่ย รัฐเขาจะเห็นความสำคัญของประชากรนะคะ โดยเฉพาะเด็กทุกคนตั้งแต่ ตั้งแต่ฝากครรภ์ครั้งแรก ตั้งแต่ฝากครรภ์ครั้งแรกเนี่ย หลวงเขาจะออกค่ะ หลวงเขาจะออกให้เยอะเลย สมมติว่าพันหนึ่ง เราจะออกแค่สองร้อย นอกนั้นหลวงเขาจะออกให้หมด ทุกก่อนจะไปฝากครรภ์เนี่ย เราต้องไปอำเภอ ไปแจ้ง อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ คู่มือแม่และลูกใช่ไหม เขาจะมีคู่มือแม่และลูก ตรงในสมุดคู่มือแม่และลูกนะ จะมีใบเสร็จทุกใบฝากครรภ์จนถึงคลอดนะคะ ข้างในเนี่ยแต่ละครั้งเราไปทุกครั้งตามหมอนัดเดือนหนึ่ง ครั้งหนึ่งพอท้องเริ่มโตเขาจะประมาณเดือนสองครั้งเนี่ย ใบเสร็จจะอยู่ในในในเล่มคู่มือแม่และเด็กหมดค่ะ หมอเขาจะฉีกไปทุกครั้ง แล้วก็นั่นคือส่วนจ่ายที่หลวงจ่ายแทน แล้วเราก็จะออกอีกส่วนหนึ่ง แต่ที่เราออกส่วนเนี่ยอาจจะส่วนน้อยกว่าหลวงออกให้นะคะ จนกระทั่งคลอดนะคะ คลอดนี้ สมมติสองแสนกว่าหรือเกือบสองแสนสองแสนของเมื่อกี้นี้ ประมาณสองแสนกว่าเกือบเกือบเกือบสามแสนนะ หลวงก็จะออกประมาณสองแสนกว่า สองแสนกว่านี่แหละ เราก็ออกประมาณ สามหมื่นสี่หมื่นแค่นั้นนะนอกนั้นหลวงเขาออกให้หมดเลยค่ะมิกิก็เหมือนกัน จนกระทั่งพอคลอดปุ๊บมิกิก็จะได้เงินเดือนทันทีนะคะเด็กญี่ปุ่นทุกคนนะคะ จะได้ทัดเทียมกันหมดค่ะได้เท่าเทียมกันหมด ไม่ว่าญี่ปุ่นหรือต่างชาติถ้าอยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย จะไม่มี จะไม่มี ไม่เท่าเทียมกันนี่ไม่มีเลยนะคะ ได้สิทธิ์เท่ากันหมด จนอายุ สิบแปดหรือยี่สิบค่ะหลวงจะรับเลี้ยงหมด ทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเนี่ย การ บ้านเราเขาเรียกอะไรนะรังแกเด็กเหรอ รังแกเด็กหรือพ่อแม่รังแกเด็กตีลูกหรือ ทำร้ายจิตใจลูกหรือว่า อืมญี่ปุ่นเขาเรียกอะไรนะ นี่แหละ ทำร้ายลูกนี่แหละพูดภาษาบ้านเรานะ ไม่ได้ ถ้าหลวงรู้เขาจะยึดลูกเราไปทันทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เขายิ่งเขาเปิด กฎหมายใหม่ให้เด็ก โทรไปฟ้องได้นะคะว่าพ่อแม่ รังแกไหม ส่วนมากนะเดี๋ยวนี้เด็กส่วนมากจะโทรไปเยอะนะคะ ว่าโดนพ่อแม่รังแกไหมหรือยังไง เขาจะรับเรื่อง ร้องทุกข์ของเด็กนะญี่ปุ่นอะ ขนาดข้างบ้านค่ะคนต่างชาติคนไทยนี่แหละ แค่ ด่าลูกเสียงดัง ด่าลูกเสียงดังไม่ได้ตีนะคะ บางทีคนเรามันก็ต้องมีบ้างอารมณ์ใช่ไหม ทีนี้ข้างบ้านได้ยินค่ะโทรแจ้งตำรวจ ตำรวจมาเอาลูกไปโอ้คนร้องไห้ กว่าจะได้ลูกมาคืนนะ ตั้งหลายเดือนนะคะ เขาบอกนะ เขาโพสต์ลงเพจนะ